นิทานเรื่องที่แปด
โอราซา หนทางของเรายังอีกยาวไกล ท่านจะรีบไปเฮ็ดหยัง ลองมาฟังนิทานของข้อยเบิ่งจักเรื่อง เพื่อจะให้ท่านได้ลืมภาระอันหนักนี้ ณ หมู่บ้านพฤกษคัต มีตระกูลพราหมณ์ที่ร่ำรวยอยู่ตระกูลหนึ่ง มีหัวหน้าครอบครัว นามว่าวิสวนะสวานิ พร้อมกับภรรยาและลูกชายอีกสามคน วันหนึ่ง เมื่อพราหมณ์วิสนะสวานิจะทำการบวงสรวง จึงมอบหมายให้ลูกชายทั้งสาม ให้ไปหาเต่าทะเลมาประกอบพิธี ไม่นานทั้งสามก็ได้เจอกับเต่าทะเลตัวหนึ่ง พี่ชายคนโตได้บอกให้น้องชายทั้งสองนำเต่ากลับบ้าน และได้รับการปฏิเสธจากน้องชายทั้งสอง เพราะเห็นว่าพี่ชายเอาเปรียบไม่ยอมช่วยเหลือ ทั้งสามทะเลาะกันไม่ยอมแตะต้องเต่า จนลืมไปว่าต้องนำเต่าทะเลไปให้บิดา ไปประกอบพิธีบวงสรวง เมื่อไม่ได้ข้อยุติ พราหมณ์ทั้งสามจึงลากเต่าไปให้พระราชาตัดสิน เมื่อพระเจ้าประเสริฐคิดทรงทราบเรื่อง ผู้เป็นพี่ใหญ่จึงกล่าวว่า
ข้อยนี่เป็นผู้ดีในเรื่องการกิน ข้อยรู้สึกขี้เดียจเต่าโตนั้น
พราหมณ์คนที่สองพูด
ข้อยนี่ละที่เป็นผู้ที่ฮู้ดีที่สุดในเรื่องผู้หญิง
พราหมณ์คนที่สามพูด
ข้อยเด้อเป็นผู้ที่รู้ดีในเรื่องของการนอน เพราะฉะนั้นข้อยเป็นผู้ที่ดีที่สุด
เมื่อทั้งสามกล่าวจบ พระเจ้าประเสริฐคิด ก็ได้คิดหาแนวทางตัดสินข้อผิดพลาดดังกล่าว เมื่อถึงเวลาอาหารกลางวัน พระเจ้าประเสริฐคิด ได้เชิญพราหมณ์ทั้งสามให้มาร่วมรับประทานอาหารในครั้งนี้ด้วย โดยอาหารมื้อนี้ประกอบด้วยอาหารห้าอย่างห้ารสที่ได้รับการปรุงอย่างดี ส่งกลิ่นหอมน่าลิ้มลองยิ่งนัก แต่พราหมณ์ที่เป็นพี่คนโตกลับมีท่าทางที่ขยะแขยงไม่ยอมแตะอาหาร
อาหารมื้อนี้มีแต่กลิ่นเหม็นคือซากศพนี่ข้อยบ่อยากกินมันดอก
พระราชาจึงได้เรียกผู้รู้ด้านเกษตรและสอบถามจึงได้ความว่าข้าวพวกนี้อยู่อยู่ใกล้ที่เผาศพหรือฝังศพนั่นเอง พระราชาทรงทอพระทัยคนพี่มาก พอตกค่ำพระราชาเชิญพราหมณ์ทั้งสามไปพักที่หอพักรับรอง พระองค์ได้ส่งหญิงงามนางหนึ่งมารับใช้ พราหมณ์ที่เป็นพี่ชายคนรอง ทันใดนั้นเขาก็เริ่มเอามือปิดจมูก
ของนางออกไป นางมีแต่กลิ่นเหม็นคือจังแพะนี่
ทราบถึงพระเจ้าประสิทธิ์ พระองค์จึงได้เรียกพราหมณ์คนที่สองและเรียกหญิงงามผู้นั้นเข้าเฝ้า เมื่อถามจึงทราบว่าหญิงงามผู้นั้นเธอเป็นลูกกำพร้า และอาศัยนมแพะกิน จึงมีกลิ่นแพะติดกาย จากเหตุการณ์ดังกล่าว พระราชาจึงท้อพระทัยกับพี่ชายคนรองมาก พระเจ้าประเสริฐคิดทรงได้คิดหาทางทดสอบพราหมณ์คนเล็ก พระองค์จึงสั่งให้ข้ารับใช้ไปจัดห้องนอนให้หรูหรา ที่นอนสลับด้วยเสื่อสลับกับฟูกฟูกเจ็ดชั้น เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งยาม ปรากฏว่า
โอ้ ย โอ้ย ข่อยก็เจ็บหลังคันหลังแบบนี้
เมื่อข้ารับใช้เข้ามาช่วยเหลือก็พบว่าหลังของเขามีรอยโค้งงอขึ้นผื่นแดง จึงได้สั่งข้ารับใช้ไปตรวจที่ห้องนอน จึงพบเส้นขนอยู่ชั้นในสุดของฟูก เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้พราหมณ์คนนั้นเจ็บปวดมาก พราหมณ์ทั้งสามเป็นผู้ใฝ่รู้ในเรื่องที่เขาประกาศเอาไว้ วันรุ่งเช้า พระเจ้าประเสริฐคิดได้ประทานเหรียญทองสามเหรียญให้แก่พราหมณ์ทั้งสาม และได้อยู่อาศัยอยู่ในวัง จนลืมเรื่องเต่าไปสนิท
ฮ่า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  ท่านราชาผู้ยิ่งใหญ่ ท่านว่าผู้ใดเป็นเลิศที่สุด
เมื่อพระราชาจึงลืมสัญญาไว้กับเวตาลจึงตอบว่า
พราหมณ์คนที่สามเป็นผู้น่าเชื่อถือที่สุด เพราะว่าคนที่หนึ่งคนที่สองอาจจะเคยเห็น เคยพ้อมาจากหม้องอื่น ดังนั้นพราหมณ์คนที่สามเป็นพราหมณ์ที่เก่งที่สุด
คันซั้นท่านก็เสด็จมารับข้อยอีกก็แล้วกัน
ฮ่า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 